รีวิวค่ะ วันนี้กุ้งรีวิวเป็นขาตั้งดินเผาค่ะ ลูกค้าเป็นลายฉลุสวยๆเลยนะคะ วางโอ่งวางอ่างวางกระถางได้หมดเลย วางตุ๊กตาปั้นงานปั้นได้หมดเลยค่ะ ของมงคลก็ได้ค่ะลูกค้า น่ารักวันนี้กุ้งก็มาทำรีวิวนะคะ เป็นวางกระถางน่ารักมากๆค่ะ มีหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจมาเลือกที่ร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกได้เลยเปิดทุกวัน 8 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ หน้าร้านอยู่หลังวัดใหญ่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะจำหน่ายกระถางดินเผาดินปลูกต้นไม้นะคะ กระถางมีหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ ใครอยากจะทำสวนจะจัดสวนนะคะ มาเลือกที่ร้านกุ้งได้เลยค่ะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวให้ลูกค้าดูเป็นกระถางน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใครจะมาเลือกก็มาได้เลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ เป็นกระถางจากงานปั้นมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าผีหน้าซอมบี้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ มาเลือกกันเลยค่ะ